หน่ยสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
น้าหน่ยสวัสดีค่ะ
ครับมาติดตามตัวเลขกับหน่อยเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้ครับท่านผู้ชมฝันเห็นผู้เฒ่าที่บ่ครับหน่อย
ครับผมฝันเห็นผู้เฒ่าสองคนครับ
อืม ผู้เฒ่าสองคน
ครับ
ครับมาจังไหนล่ะครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ก็ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะครับ ก็มาเข้าฝันบอกนะครับ
ครับผม
มาเข้าฝันทั้งสองคนมาคล้ายๆแบบเป็นผัวเป็นเมียกันนะครับ
ครับผม
ตายายนะครับ
โอ้
ผมงอกขาวเลย
ครับ
ผมงอกขาวใส่ใส่ชุดขาวนะครับ
ครับผม
ใส่ชุดขาวสองคนเลย
โอ้ใส่สูทขาวเลย
ครับ
ครับผม
เขาก็มาบอกว่าเอ้ามา มามาบอกมาเรียกเลยแหละครับ
ครับผม
มาเรียกเรา
ครับ
บอก บอกไอ้หลานหลานนะ
ครับ
ไม่เจอบอกหลานหลานมานี่มานี่บอกเลขให้นะครับ
อืม
เขาบอกเนี่ย
เรียกพี่หน่อยว่าหลาน
ครับ
โอ้ครับผม
เรียกหลาน เขาไม่ไม่รู้จักชื่อนะครับ
ครับผม
ก็เรียกหลานหลานมานี่มานี่มานี่บอกเลขให้
ครับ
เห็นบอกเห็นเจ้าไม่มีเงินไม่มีทองนะ
ครับผม
ครับเขาก็บอกเลขให้
ครับ
ทั้งตาทั้งยายเลยครับ บอกเลขให้
ครับผม
ครับ
บอกตัวไหนครับน้าหน่ย
ไอ้ ไอ้ตาก็บอก ตาก็บอกหนึ่งห้าหกครับผม
อืมหนึ่งห้าหก
ครับผม
ครับผม
ตาก็บอกหนึ่งห้าหก
ครับ
ถามยายยายก็บอกเอาที่ตานู่นนะ
อืม
เอาที่ตานู่น
ครับ
เขาก็บอกเลขให้เลย
หนึ่งห้าหกสามตัว
ครับผม
สองตัวล่ะครับบอกไหมครับ
สองตัวสองตัวยังไม่ไม่เห็นนะครับ ก็ตัดเล่นเอาครับห้าหกหกห้า
โอ้ตัด ห้าหกหกห้าเนาะ
ครับผม
ครับผมแล้วพระธุดงค์มาบอกรอบแรกๆอ่ะฝันอีกไหมครับฝันเกี่ยวอีกไหมครับ
ก็ยังไม่ทันฝันครับ
ยังไม่ทันฝันเนาะ
มาครับก็เงียบไปเลย บอกเงียบไปเลย
สามสี่วันที่ผ่านมาพระธุดงค์มาขอบิณฑบาตเนาะ
ครับ
เห็นเลขในฝาบาท
ครับ
สามตัวครับ เอฟ ซี ตัวไหนนะครับน้าหน่วยจำได้ไหมครับ
สองห้าเจ็ดครับผม
สองห้าเจ็ด
ครับผม
ครับผมอันนี้เป็นชุดเก่าครับพระธุดงค์เนาะ
ที่พระธุดงค์ครับ ครับเลขสองตัวกับสองแปดนะครับ
สองตัวสองแปดครับเอฟ
ครับผม
ซี
ครับ
เอาลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับเนาะติดตามไปฝาก เอฟ ซี เป็นโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี่ครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขแม่แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับเพิ่นมาดึงขาบ่หรือบ่ได้ดึงขาครับ
ไม่ได้ดึงขาครับ มันเรียกมันเรียกชื่อมันเรียกหลานหลานนะครับ
โอ้มาเรียกหลานหลาน
ครับ มามามาจะบอกเลขให้นะ
อืม ครับครับครับ
ครับสงสัยถ้าเกิดถูกวันนี้ก็จะไปทำบุญอีกครับ
ครับผม
ไปทำบุญให้แกให้แกทำบุญทำทาน
อ่าครับผม
ครับ
ฝันสั้นๆซ้ำนี่เนาะครับเอฟ
ครับ
ซี เนาะ
ครับ
ขอให้มีโชคใหญ่ครับหน่อยๆครับขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีคร
อ่าขอบคุณครับให้ร่ำ
ขอบคุณค่ะ
ับ
รวยครับผม
น้าหน่ยขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่าถือไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับหน่อยๆนี่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชม ผีผู้เฒ่ามาหาใส่สุดขาวมาบอกเลขหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหกแล้วก็พาธุดงค์เห็นเลขอยู่ในฟ้าบาทนั้นสองห้าเจ็ดแล้วก็สองแปดค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าหนุ่ยประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคมันหมานเฮงเฮงรวยรวยค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงอยู่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ